Hiding out so they don't see this part of me.
วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย ประชาชนได้เห็นรถถังหลายคันจอดตามจุดของกรุงเทพมหานคร โดยจากการออกคำสั่งของพลโทประภาส จารุเสถียร แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ส่งกำลังยานเกราะและกำลังพลไปเฝ้าตามจุดยุทธศาสตร์ เช่น วังปารุสกัน กองบัญชาการตำรวจนครบาล กองทัพเรือ ท่าวาสุกรี วัดราชาธิวาส หอประชุมกองทัพบก โดยเฉพาะกองบังคับบัญชาการตำรวจกองปราบ ที่จะต้องบุกยึดให้ได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหลังเริ่มทำรัฐประหาร แล้วรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลใดกันแน่ บ้างก็บอกว่าเกิดขึ้นเพราะจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ หัวหน้าคณะรัฐประหาร ต้องการกำจัดอำนาจของจอมพล ป.พิบูลสงคราม บ้างก็ว่าเขาทำเพราะมิอาจทนเห็นบ้านเมืองวุ่นวายได้ บ้างก็บอกว่าเขาทำเพื่อจะได้เป็นรัฐบาล และจากคำอธิบายมากมายทั้งจากคำปราศรัยของจอมพลสฤษดิ์ ต่างก็ได้คำตอบที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป ก่อนจะมาถึงการถามหาเหตุผล อาจคงต้องย้อนดูกันสักนิดถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายก่อนเกิดรัฐประหาร และการขึ้นสู่อำนาจที่ทำให้ยังมีคนสงสัยจนถึงทุกวันนี้ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษหรือวีรบุรุษ เป็นผู้สร้างสถานการณ์กันแน่ แล้วเหตุไฉนวีรบุรุษผู้กลายเป็นพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการถึงทิ้งทรัพย์สินมหาศาลที่ตรวจสอบที่มาแน่ชัดไม่ได้เอาไว้เบื้องหลัง ความวุ่นวายทางการเมืองก่อนวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงก่อนเกิดรัฐประหารเต็มไปด้วยความวุ่นวาย โดยเฉพาะในช่วงฤดูเลือกตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ประชาชนส่วนใหญ่ครหาว่ามีการโกงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เกิดโดยการโปรยใบปลิวหาเสียงไปทั่วเมือง มีการอ้างว่าเห็นการข่มขู่ชาวบ้าน มีการสลับหีบบัตรเลือกตั้ง และใช้และใช้เวลานับคะแนนนานถึงเจ็ดวัน ก่อนสุดท้ายจะได้ผลออกมาว่า จอมพล ป.พิบูลสงคราม จากพรรคเสรีมนังคศิลา มีคะแนนเสียงข้างมากได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ หลังจากนั้นไม่นานประชาชนที่ไม่ยอมรับผลเลือกตั้ง เนื่องจากมีการโกงพากันถือป้ายประท้วงเรียกร้องให้จอมพล ป.ออกจากตำแหน่ง นิสิตนักศึกษาหลายสถาบันตัดสินใจลดธงครึ่งเสา เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่ามีผู้คนกำลังไว้อาลัยกับการเลือกตั้งครั้งนี้ จอมพล ป.จึงตัดสินใจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่กลับกลายเป็นการสุมไฟความโกรธแค้นให้โหมกระหน่ำ ประชาชนจึงพากันมุ่งหน้าจากสนามหลวง ไปยังทำเนียบรัฐบาล ทำให้ในวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สำนักงานนายกรัฐมนตรี แต่งตั้งให้จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์เป็นผู้รักษาความสงบเรียบร้อยตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และมีอำนาจบังคับบัญชาทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และตำรวจได้ทั่วราชอาณาจักร จนได้วลีและประโยคเด็ดมากมายในช่วงก่อนการรัฐประหาร เช่น ทหารและตำรวจทั้งหลาย อย่าใช้อาวุธทำร้ายประชาชนเป็นอันขาด จงเปิดทางให้ประชาชนผ่านเข้ามาโดยดี หรือพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ ต่อมาวันที่ สิบห้า กันยายน ผู้ประท้วงจำนวนมากตัดสินใจเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล กดดันให้จอมพลป.พิบูลสงครามลาออก แต่ไม่พบตัวนายกจึงตัดสินใจไปยังบ้านพักของจอมพลสฤษดิ์แทน ขณะที่ในเวลาไล่เลี่ยกัน มีข่าวแว่วมาว่าคณะรัฐมนตรีจอมพลป.กำลังเตรียมตั้งข้อหากบฏกับจอมพลสฤษดิ์ ก่อนวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เรื่องวุ่นวายได้จบลงโดยที่ทหารทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากนายกรัฐมนตรีผู้เต็มไปด้วยคำครหา รัฐประหารซ้อนรัฐประหาร เมื่อทหารสามารถยึดอำนาจได้ตามที่วางแผน จอมพลสฤษดิ์อ้างว่าตนไม่เหมาะสมที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพและอื่นๆ เลือกไปรักษาตัวที่สหรัฐอเมริกา มอบหมายให้พจน์สารสารสิน เอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อเตรียมจัดการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นไทยก็ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่คือถนอมกิตติขจร หลังทำรัฐประหารได้ราวหนึ่งปี จอมพลถนอมไม่สามารถควบคุมความวุ่นวายในสภาได้ เกิดความขัดแย้งระหว่างสสกับรัฐมนตรี มีการเรียกร้องข้อต่อรองเพื่อแลกกับการสนับสนุนรัฐมนตรีชุดใหม่ต่อไป เมื่อดูเหมือนว่านายกถนอมรับมือไม่ไหว จอมพลสฤษดิ์ จึงต้องเดินทางกลับจากสหรัฐ มีการวางแผนกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง จอมพลถนอมกิตติขจรตัดสินใจลาออก แต่ยังไม่ออกแถลงการณ์ให้ประชาชนทราบ ก่อนถึงช่วงค่ำราวสามทุ่ม จอมพลสฤษดิ์ได้ทำรัฐประหารอีกครั้ง หลังจากที่เพิ่งทำรัฐประหารในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยให้เหตุผลเรื่องความมั่นคงของชาติ แต่หากมองอีกมุม เท่ากับว่าจอมพลท่านได้จัดการ ยึดอำนาจพรรคพวกตัวเองแบบซ้ำซ้อน นับจากการยึดอำนาจในครั้งนี้ ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการ เห็นได้จากการใช้อำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ สิบเจ็ด ที่มอบอำนาจให้นายกรัฐมนตรีสามารถสั่งการให้ดำเนินการต่อผู้ที่กระทำเป็นปรปักษ์ ต่อความมั่นคงของรัฐได้ทันที
At least as deep as the Pacific Ocean. I wanna be yours.